สวัสดีครับผม Lucky Plakad นะครับวันนี้ก็มีอะไรมาแชร์กันอีกแล้วนะครับผมนี่เลย เห็นไหมผิวฝ้านะครับบนน้ำแบบนี้หลายคนคงเป็นกังวลนะครับเป็นอันตรายกับปลาหรือเปล่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับฉะนั้นเราก็มาแยกแยะกันก่อนเลยนะครับผมฝ้าแบบนี้นะจะมีทั้งฝ้าที่มันเป็นจากน้ำที่สกปรกนะครับพวกไขมันสัตว์หรือว่าเศษอาหารที่เราใส่ลงไปนะครับอันนั้นคือไม่ดีก็ลองดมๆกลิ่นน้ำดูแล้วก็ดูสภาพน้ำดูนะครับ แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นผิวฝ้าที่ไม่ได้เป็นอันตรายกับปลานะครับอลองปัดปาดดูเห็นไหม น้ำมันใสแจ๋วเลยนะครับนี่ เห็นไหมไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วทำไมมันเกิดอย่างนี้ล่ะนี่ไง เราเลี้ยงกลางแจ้งนะครับผมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วฉะนั้นแล้วก็พิจารณาดูนะครับต่อไปวิธีการแก้นะครับผมเผื่อมันไม่สบายตาเรานะครับแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจเนาะวิธีการแก้ก็สามารถเอากระดาษหนังสือพิมพ์นะครับมาปูแล้วก็ลอกออกนะครับหรือว่าจะเป็นตัวผ้านะแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตปูผ้าก่อน นี่ปูผ้าลงไปผิวน้ำแบบนี้นะครับแล้วเราก็กวาดเข้ามาแล้วเราก็อุ้มมันออกมานะครับพวกผิวน้ำพวกนี้มันก็จะออกมานะครับผมอ้าวเดี๋ยวผมทำให้ดูแต่ก็คงไม่ได้ถ่ายสดเนาะเพราะว่าไม่มีมือนะครับ นี่เลยนะครับพวกผิวฝ้าต่างๆก็ลอกออกมาด้วยกับผ้าของเราที่เราปูลงไปหรือว่าจะเป็นตัวกระดาษนะครับผมก็ประมาณนี้เลยหรือว่าใครไม่สบายตาไม่สบายใจจริงๆแล้วลูกปลาเราไม่ได้ตัวโตมากนะครับก็ให้ทำการเปลี่ยนน้ำได้เลยนะครับผมส่วนช่วงนี้อากาศอุณหภูมิเริ่มเหวี่ยงนะครับเวลาเปลี่ยนน้ำปลาเนี่ยเห็นไหมครับ ก็ให้ปรับอุณหภูมิแบบนี้ด้วยนะครับผมอากาศมันจะได้ไม่เหวี่ยงเกินไปลูกปลาจะได้ไม่น็อกนะครับเนี่ยอย่างกระมังนี้ผมก็เปลี่ยนอยู่กระมังนู้นก็เปลี่ยนอยู่นะครับอ้าวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนผิวน้ำผิวฝ้าเนี่ย เป็นแทบทุกมังนะครับแต่ปลาสุขสบายแข็งแรงดีนะครับปลาสุขสบายแข็งแรงดีก็นี่เลยเขาจะอยู่บริเวณกลางน้ำนะครับว่ายน้ำแข็งแรงไม่ได้มาแปะป่วยข้างบ่อข้างกระมังนะครับ นี่เห็นไหมแข็งแรงปึงปังนะครับน้ำข้างล่างก็ใสนะครับผมอ้าวลาไปก่อนสวัสดีครับ